ที่บ้านเรื่องลือยินดีให้คุณมันลองเปิดหัวใจ ที่ตรงนี้
ลุงเน
นี่คือบุรีรัมย์ดินแดนที่ทำให้คุณประทับใจนี่คือบุรีรัมย์ดินแดนแผ่นดินภูเขาไฟเราคือเมืองกีฬาร่ำรวยด้วยวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ยินดีให้คุณได้มาเยือน
ยิ่งใหญ่จริง ไฟสวย ไป
อีเวนต์เพื่อคอกีฬา มาราธอนเรามีทุกปี มอเตอร์ไซค์มอโตจีพี เคยมาเยือน ที่ขออย่าผ่านเลยไป คุณจะพบอะไรมากมาย ประเพณีงดงามลบความวุ่นวายวันคืนแห่งความสุขอยู่ไม่ไกล จากตรงนี้
คือที่จากบุรีรัมย์เนี่ยกลายเป็นบุรีรัมย์ Night Run เนี่ยก็เนื่องมาจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับทำให้การแข่งขันเมื่อตอนต้นปีนั้นได้ย้ายมาอยู่เดือนมีนาคมตอนปลายเดือนเลยอ่ะพอย้ายมาเดือนมีนาเนี่ยมันก็จะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนมาแข่งกันตอนกลางคืนความสวยงามของตอนกลางคืนมันก็คือแสงไฟด้วย การันตีว่า2 ล้านดวง โหดูสวยงามขนาดนี้เลยอ่ะ <laughs> ก็ 42 กิโลเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะ ยังไงเนี่ย จะถึงหรือเปล่าเนี่ย ก็เดี๋ยว
และนี่คือทุกท่านสู่วิ่งที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะครับผมกับ
เจอกันครับ